อธิบดีกรมปศุสัตว์แถลงข่าวการผลิตข้าวโพดพร้อมฝัก ณ แปลงผลิตข้าวโพดพร้อมฝักหมู่ที่ 5 ตำบลวังตะเคียน อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี นายสัตวแพทย์ สมชวน รัตนมังคลานนท์ อธิบดีกรมปศุสัตว์ เป็นประธานเปิดงาน เปิดแปลงแถลงข่าวการผลิตข้าวโพดพร้อมฝัก เชื่อมโยงผู้ผลิต ผู้รวบรวม และผู้ซื้อ @ วังตะเคียน โดยนายวรฉัตร วิรัตราบ ปศุสัตว์เขต 2 แนะนำตัวแทนคณะผู้จัดงาน ได้กล่าวรายงานให้การต้อนรับ และส่วนเกี่ยวข้อง การผลิตข้าวโพดพร้อมฝัก และเชื่อมโยงผู้รวบรวม และผู้ซื้อ @ วังตะเคียน สืบเนื่องจากที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์จังหวัดสระแก้ว ประสานความร่วมมือกับสำนักงานเกษตรจังหวัดปราจีนบุรี สำนักงานเกษตรอำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี ลงพื้นที่กลุ่มแปลงใหญ่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หมู่ที่ 5 ตำบลวังตะเคียน อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี และได้มีแนวคิดที่จะลองเปลี่ยนการเก็บข้าวโพดเมล็ดมาเป็นการผลิตข้าวโพดพร้อมฝัก เนื่องจากมีความต้องการข้าวโพดพร้อมฝักที่มีคุณภาพดีมาใช้เป็นอาหารสัตว์ โดยเฉพาะการใช้เป็นอาหารหยาบเลี้ยงโคนม เนื่องจากสามารถช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้ผลิตน้ำนมและลดต้นทุนด้านอาหารสัตว์ได้ ซึ่งในเขตพื้นที่ ปศุสัตว์เขต 2 มีสหกรณ์โคนมในพื้นที่จำนวน 5 สหกรณ์ นายสมชวนได้กล่าวว่าตามที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์สระแก้ว ได้ดำเนินงานส่งเสริมเกษตรกรในพื้นที่ปศุสัตว์เขต 2 ให้มีการผลิตข้าวโพดพร้อมฝักสำหรับใช้เป็นอาหารสัตว์ตามแนวทางนโยบายลดต้นทุนด้านอาหารสัตว์ของกรมปศุสัตว์ ซึ่งปัจจุบันข้าวโพดพร้อมฝักเป็นอาหารหยาบคุณภาพดีที่เป็นที่ต้องการสำหรับเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์เป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะในกลุ่มผู้เลี้ยงโคนมเมืองสระแก้ว มีจำนวนโคนมทั้งหมด 34,567 ตัว เป็นครูรีด 14,695 ตัว โดยข้อมูลโคนมรีด 1 ตัวมีความต้องการใช้ข้าวโพดพร้อมฝักเป็นอาหารถึงปีละ 50,000 ตันต่อตัว ซึ่งเป็นปริมาณความต้องการที่มากเมื่อเทียบกับจำนวนสัตว์ที่มีอยู่ในพื้นที่ พร้อมทั้งได้ร่วมลงนาม MOU และมอบเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดให้แก่กลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดอีกด้วยค่ะ ศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์สระแก้ว สำนักพัฒนาอาหารสัตว์ จึงได้ดำเนินการส่งเสริมการผลิตข้าวโพดพร้อมฝัก ให้คำแนะนำทางวิชาการ การใช้น้ำบำบัดจากฟาร์ม มาใช้ในแปลงสาธิต การให้กลุ่มเกษตรกรยืมเครื่องจักรอาหารสัตว์ มาใช้ในกระบวนการผลิตเพื่อลดต้นทุน โดยมุ่งเป้าในการจัดหาแหล่งผลิตอาหารหยาบคุณภาพดีให้เพียงพอในพื้นที่ โครงการส่งเสริมให้เกษตรกรผลิตข้าวโพดพร้อมฝัก ของกรมปศุสัตว์นี้จะเป็นการสร้างอาชีพใหม่ในการผลิตข้าวโพดพร้อมฝักเพื่อจำหน่ายให้กับกลุ่มผู้เลี้ยงโคนม ได้ใช้เป็นอาหารหยาบคุณภาพดี ราคาถูก เนื่องจากการใช้ข้าวโพดพร้อม ฝักเลี้ยงโคนมนั้น จะทำให้ปริมาณน้ำนมเพิ่มขึ้น คุณภาพน้ำนมดี วิธีการปลูกข้าวโพดพร้อมฝัก 75 วัน ก็สามารถเก็บเกี่ยวขายได้ ซึ่งเป็นการรับซื้อตันละ 1,200 บาท ซึ่งจะติดฝักและอยู่ในระยะที่มีคุณค่าทางอาหารสูงสุด มาใช้เป็นอาหารหยาบให้กับโคนม ข้อดีก็คือเกษตรกรจะได้เงินเร็วขึ้น เพราะถ้าปลูกข้าวโพดผลิตเม็ดจะต้องรอจนอายุ 120 วัน จึงจะเก็บหักฝัก พื้นที่การปลูกจังหวัดปราจีนบุรีและจังหวัดสระแก้วมากกว่า 30,000 ไร่ค่ะ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านชัยยาพรหมานะครับในเรื่องการมาช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมและก็เกษตรกรผู้ปลูก พืชวัตถุดิบอาหารสัตว์นะครับ จึงก่อให้เกิดโครงการวันนี้เกิดขึ้นเพื่อเป็นไพลอตและก็เป็นต้นแบบให้ทราบนะครับว่า เราได้มาขับเคลื่อนนะครับให้ลดต้นทุนการเลี้ยงโคนมนะครับโดยเราส่งเสริมให้มีการใช้ พืชอาหารหยาบนะครับให้ปรับเปลี่ยนมาให้มากกว่าพืชอาหารพวกใช้อาหารข้นนะครับพืชอาหารหยาบที่เราแนะนำเนี่ยก็ต้องมีทั้งหญ้าสดแล้วก็อาหารที่เรา ทำสูตรต่างๆขึ้นมาวันนี้เป็นตัวอย่างของอีกอันหนึ่งนะครับที่มีการทำพิธีเปิด นะครับแปลง ข้าวโพดพร้อมฝักนะครับที่วังตะเคียนอำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีซึ่งในการจัดงานครั้งนี้นะครับ เป็นงานที่ มีการมาร่วมมือกันบูรณาการทั้งผู้ที่เอา อาหารก็คือข้าวโพดพร้อมฝักนี่นะครับ ไปใช้ประโยชน์ก็คือทางสหกรณ์โคนมหรือผู้เลี้ยงโคนมต่างๆนะครับที่จะเอาข้าวโพดพร้อมฝักเนี่ยไปเป็นพืชอาหารหยาบสำหรับเลี้ยงโคนมเพื่อจะลดต้นทุนอย่างน้อยได้ 10% แล้วก็เพิ่มคุณภาพผลผลิตอย่างน้อยได้อีก 10%
ทองสุขสิ่งพิมพ์ ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน